ตัวคุณฟ้านี่หอมหอมนะคะ
น้ำหอมจากฝรั่งเศสอะค่ะ
หนูไม่ได้โกหกนะพ่อ
จริงดิ
หมูเป็นห่วงผัวกับลูกใช่ไหม
ป่านนี้จะเป็นไงบ้างก็ไม่รู้ พวกเขาน่ะทำอะไรเองไม่เป็นเลยนะพี่
ก็คิดซะแบบนี้ไง พวกเขาเลยไม่เคยทำอะไรเลย
ทำไมเขาสกปรกแบบนั้นน่ะ สกปรกกับแม่เราอีกอะ
แล้วโอ้โห
จริงเหรอพี่
หมอเสร็จยังหิวแล้ว
แม่เสร็จยังเนี่ยหนูหิว
โอ้โห กว่าจะมาได้ ได้กินเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรของแกวะหมูทำไมทำอย่างนี้อะ
แม่ทำไมแม่ไม่ใส่จานดีๆมันสกปรกหมดแล้วเนี่ย
จานไม่มี ช้อนก็ไม่มี ใช้มือหยิบ
จะบ้าหรือไงใครจะไปกินได้
กินกันไปแล้วกัน ฉันไปละ
เดี๋ยวแม่ แล้วแม่จะไปไหน
ฉันจะไปอยู่ที่อื่นสักพัก แล้วก็ไม่ต้องตามล่ะ
เอ้า
แม่
โทษเป็นบ้าอะไรของมันเนี่ยฟางดูแม่กันสิดูแม่แกทำสิแบบนี้ก็จะไปกินได้เนี่ย
หนูก็กินไม่ลงอ่ะพ่อ นี่พ่อ พ่อทะเลาะอะไรกับแม่ปะเนี่ย แม่ถึงได้มาพานใส่หนูแบบนี้เนี่ย
เฮ้ยฉันไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะเว้ย นี่แกดูในครัวสิมีอะไรกินบ้างถ้ามีก็ตักมาให้พ่อสักจานหนึ่งไป โอ้โห
โอ๊ยอะไรเนี่ยโอ๊ย พ่อ
อะไร
แม่เขาไม่ได้ล้างจานเลย ในอ่างล้างจานที่จานชามกองเต็มไปหมดเลย
โอ้โหอะไรของมันวะเนี่ยแบบเนี้ยพ่อทนไม่ไหวแล้วนะเว้ยฟางยังไงพ่อต้องหย่ากับแม่แก
อย่าไปเลยพ่อ หนูจะไปอยู่กับพ่อเอง ทิ้งแม่ขี้เกียจไว้คนเดียวเลย
อืมดี พ่อว่าพ่อจะไปจีบคุณฟ้าคนสวยๆที่อยู่ข้างบ้าน
ดีเลยพ่อ คุณฟ้านะทั้งสวยแล้วก็ทันสมัยหนูชอบอ่ะ แม่ได้ร้องไห้ขี้มูกโป่งแน่
<laughs>
ดีเฮ้ย โป่ง
ทำไปได้ไงวะ โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยขอบคุณมากนะครับคุณฟ้าสำหรับอาหารมื้อนี้
ยินดีมากๆเลยค่ะ
หืม ตัวคุณฟ้านี่หอมหอมนะคะ
ขอบคุณค่ะ น้ำหอมจากฝรั่งเศสอะค่ะ ขวดนี้นี่เป็นหมื่นเลยนะคะ
โอ้
เชิญกินข้าวกันค่ะ
โอเคครับผมไม่เกรงใจแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
คุณฟ้าคะ ขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ
ตามสบายเลยค่ะ ห้องน้ำอยู่ทางนั้นนะคะ
อืม
เป็นไงคะรสชาติ
รสชาติดีมากเลยครับคุณฟ้านี่คุณฟ้าทำเองเหรอครับไม่น่าเชื่อนะว่าคุณฟ้าจะมีฝีมือด้านนี้ด้วยเนี่ย
ค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจไหมนะคะ
อร่อยอร่อยกินได้ครับอร่อยมากเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อืม
พ่อ
อืม
บ้านเถอะ
ทำไมอ่ะ
ปวดประจำเดือนอะ
เอ้าเดี๋ยวกินให้เสร็จก่อนได้ไหม
หนูปวดมากแล้วเนี่ยพ่อครับพ่อ
เออคุณฟ้าครับ ผมต้องขอตัวกลับก่อนนะครับพอดีลูกก็ปวดท้องนะครับ
อ๋อค่ะงั้นก็กลับไปกินยาพักผ่อนซะนะคะ
ครับเสียดายจังเลยเดี๋ยววันหน้ามากินใหม่นะครับ
ค่ะ
ครับ <laughs> กำลังอร่อยเลยเนี่ย เอ้า ตกลงกันไม่ได้ปวดท้องอ่ะเป็นไรของแกวะฟาง
โอ๊ยหนูไม่ได้ปวดท้องหรอกพ่อ พ่อรู้ไหมคุณฟ้าเขาทั้งซกมกแล้วก็สกปรกอ่ะ หนูจะอ้วกอ่ะ
เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ
หนูไม่ได้โกหกนะพ่อ ตอนกินข้าวอ่ะช้อนที่หนูใช้อ่ะมันมีคราบข้าวแข็งๆติดอยู่เหมือนช้อนมันล้างไม่สะอาดอ่ะพ่อ
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริงแล้วยังไม่พอแค่นั้นตอนที่หนูไปเข้าห้องน้ำอ่ะหนูเดินผ่านห้องครัวใช่ไหมพ่อ
อืม
พ่อรู้ไหมหนูเห็นอะไร
เห็นอะไรอ่ะ
กองจานชามที่ไม่ได้ล้างอ่ะสูงกว่าบ้านเราอีก
จริงดิ
แล้วยังไม่พอแค่นั้นนะพ่อหนูว่าเดินไปหลังบ้านหนูเห็นกองเสื้อผ้าขึ้นลาไม่ได้ซักกี่วันแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
อื้อหือ
แล้วหนูแอบเดินขึ้นไปบนห้องเขาอ่ะพ่อ ขยะนี่เต็มห้องไปหมดเลยแล้วมันมีหนอนยั้วเยี้ยเต็มไปหมดเลยอ่ะ คุณฟ้านะคุณฟ้าสวยก็สวยทำไมเขาสกปรกแบบนั้นน่ะสกปรกกับแม่เราอีกอ่ะ
แล้วโอ้โหย อุ้ยโอ้โหย
หมู เป็นไงล่ะ เป็นห่วงผัวกับลูกใช่ไหม ฉันว่าแล้วเธอจะต้องใจอ่อน นี่ อย่าทำให้เสียแผนเด็ดขาดนะ ฉันอุตส่าห์วางแผนดัดนิสัยทั้งลูกทั้งผัวเธอไว้อะ
ป่านนี้จะเป็นไงบ้างก็ไม่รู้ พวกเขาน่ะทำอะไรเองไม่เป็นเลยนะพี่
พูดไปแล้วเนี่ยเธอเองแหละที่ผิด โทษมัวแต่ให้บริการผัวกับลูกเนี่ยแทนที่ว่าจะบอกเขานะว่าให้ช่วยทำงานบ้านบ้าง
ของแบบนี้มันต้องบอกด้วยเหรอ
ก็คิดซะแบบนี้ไง พวกเขาเลยไม่เคยทำอะไรเลย แล้วพอไม่ทำเนี่ยเขาก็ไม่คิดว่าจะต้องทำ
ก็จริงของพี่ งั้นเย็นนี้เลิกงานแล้ว ฉันจะกลับบ้านไปคุยกับพวกเขาให้รู้เรื่อง
มันก็คงต้องเป็นอย่างนั้นนะแต่คุยกันให้ดีนะอย่าทะเลาะกันล่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวออกไปหาลูกค้า เฮ้ย หมู ลูกกับผัวกำลังเดินมา
จริงเหรอพี่ แล้วท่าทีพวกเขาเป็นไงบ้าง
โห เครียดทั้งคู่เลยแต่ดูหน้าเศร้าด้วยนะนี่ฉันว่าจะต้องมาง้อเธอแน่เลย นี่ เธอต้องใช้โอกาสนี้นะเคลียร์กันแล้วทำข้อตกลงกันให้ดีอย่าให้เสียแผนการที่เราอุตส่าห์ทำกันมานะ
แม่
หมูจ๋า กลับบ้านเราเถอะนะ
ฉันไม่กลับ ต่อไปนี้คุณกับลูกก็ทำงานบ้านเองแล้วกัน
เอาได้ไงอะหมู
ฉันเป็นเมีย เป็นแม่ แต่ลูกกับผัวเนี่ย ทำอย่างกับฉันเป็นคนใช้ ฉันทำความสะอาดบ้าน ทำงานบ้านทุกอย่าง ทำกับข้าว แล้วพวกเธอสองคนทำอะไร
จดไปด้วยแม่
ฉันทำงานบ้านทั้งหมดคนเดียวไม่ไหวหรอกนะ
แม่ หนูขอโทษอ่ะ หนูไม่รู้เลยว่าแม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้อ่ะ
ผมก็ต้องขอโทษด้วย ที่ผ่านมาผมเอาเปรียบคุณมาตลอดเลย งั้นต่อไปนี้คุณไม่ต้องล้างจานเองแล้วนะ
ใช่แม่ แม่แค่ทำกับข้าวอย่างเดียวพอ เดี๋ยวหนูกับพ่อช่วยล้างจานให้เอง
แล้วเรื่องซักผ้ารีดผ้าล่ะ
ของหนูเดี๋ยวหนูซักเองรีดเอง หนูจะไม่ผลักภาระให้แม่อีกแล้ว
อืมงั้นเดี๋ยวผมช่วยเก็บแล้วก็ช่วยตากผ้าก็ได้ แต่ว่าเรื่องรีดผ้าเนี่ยผมทำไม่เป็นคงต้องรบกวนคุณเหมือนเดิมแล้วล่ะ
แล้วเรื่องทำความสะอาดบ้านล่ะ
หนูก็จะทำของหนูเอง ทั้งห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำแม่ไม่ต้องทำให้หนูแล้ว
ไม่ได้สิฟาง ลูกก็ต้องมาช่วยแม่เขาด้วย
ถ้างั้นเอางี้แม่ เราก็ทำเท่าที่เราทำได้ แล้วเราก็จ้างแม่บ้านทำความสะอาดเอา เดี๋ยวหนูออกเงินให้นะ
แน่นะ ไม่หลอกกันนะ
ไม่หลอกค่ะ
โอเค งั้นกลับก็ได้
โอเคเลย งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปกินข้าวนอกบ้านกันดีกว่าเนาะ เราไม่ได้กินนอกบ้านมานานแล้ว
เย่ <laughs> นี่พ่อ
อืม
แล้วพ่อก็ไม่ต้องไปหาเมียใหม่ที่ไหนแล้ว เมียที่ดีที่สุดก็คือแม่นี่แหละ
ใช่ เมียคนเนี้ยเป็นเมียที่ดีที่สุดละ
คนเราก็แบบนี้ เห็นคนอื่นดีกว่าคนใกล้ตัวเสมอ และจะรู้ซึ้งว่าของใกล้ตัวมีคุณค่า เมื่อถึงเวลาที่เสียของนั้นไป
กองจานในอ่างล้างจานเนี่ยสูงกว่าบ้านเราอีก
เฮ้ยจริงดิ
โอเค
หืม
อะไรนะ
<laughs> ขอโทษเออที่ ต้องใช้โอกาสนี้พอ
เดี๋ยวหนูออกให้ ตัวมีคุณค่า เมื่อถึงเวลาที่เสียของนั้นไป
ให้หมูเอาไปออกมา